โดน
โอ้ตอนแรกมานี่เตี้ยกว่านี้เยอะ
เหรอ
อันนี้สูงประมาณนี่สูงขึ้นมาสองนิ้ววะตอนแรกอะออกตั้งแต่ลูก
ขับไปได้ไงวะ
ไม่รู้
อ่ะ คันนี้ขาย
ใจเย็นแหมได้ของขายอย่างเดียวเลย
สนใจอิน ก็วันนี้กินกาแฟเสร็จแล้ว โอ้โห รถเพียบเลยนะครับวันนี้ นี่โลโก้คุณนี่
อ่าใช่
เอ้ย
ผมชอบผมชอบการ์ตูนตัวนี้
โลโก้ ขายไปนี่คือทรงนี้เลยเหรอ
ตรงนี้เลย
ล้อนี่ด้วยเหรอ
ใช่ เงียบ
อืม
แอร์เออโอเค ห้องโดยสารเห็นไหมเสียงเงียบไหม
เงียบนะเนี่ย
เออเพราะว่าเขา
เรามากินกาแฟกันตอนเช้านะครับ ไม่ได้มา ทำคอนเทนต์นี้นานแล้ว ก็หลังจากจบงานโตฟุยะก็ว่างแล้ว เริ่มว่างดีกว่า เริ่มว่าง มาหาอะไรทานกาแฟที่เควิลเลจ หรือว่าผมจะมาไวไป ยังไม่มีใครมาเลย เริ่มมาจอดนะครับ โอ้โห รถ เตี้ยแอคเตี้ยแอคเตี้ยแอค เปลี่ยนทรงนะครับ เปลี่ยนแม็กทีนึง
แข่งที่ไปปล้นมาใช่ไหม
ใช่ ไปปล้นมาจากบางนา
ว่าหาแม็กเจอ
นั่งกินกาแฟกันนะครับ หลังจากคอนเทนต์นี้หายไปนานยุ่ง ก็
แล้วอีกหน่อยก็จะไม่ได้กินอีกแล้ว
อยู่กับเดอะแก๊งพระรามสี่นะครับ ตอนนี้เขาเริ่มจาก เอ เอส เอ็กซ์ แล้วเขาก็ฐานะดีขึ้น
ถอยหลังถอยหลังลงแล้ว
<laughs> เหลือคันนี้แล้ว อี เอฟ วันนี้มากินกันเหงาๆสามคน อืม เอาถ้าแบบว่าบางคนเห็นแล้วอยากจะมามาได้ไหมพี่
มาได้โอ้ยที่นี่เควิลเลจโอ้ยสถานที่ชิลเลย
ได้ ก็ส่วนมากจะวันอาทิตย์นะ
ลานจอดรถ อ๋อวันเสาร์อาทิตย์อะวันเสาร์อาทิตย์โล่งเลยครับมาเลยสถานที่ดีกาแฟอาหาร
แปดโมง ไม่เขาอยากมาเจอพี่ลาอย่างงี้
อ๋อส่วนมากจะวันอาทิตย์จะวันอาทิตย์จะวันอาทิตย์ครับ
วันอาทิตย์ ถ้าอยากเจอพี่ลาก็วันอาทิตย์
มาอาทิตย์จะชอบมานั่งชิลแล้วก็เอารถตุ้มถ่ายสถานที่มันลานจอดรถสะดวกดีไม่พลุกพล่าน
ใช่
ใกล้บ้าน
แล้วก็คนนี้คุณมีรถอะไรจะขายไหมเนี่ยวันนี้วันอาทิตย์คอนเทนต์คุณ
มีมีใจเย็นอยู่จะขายทุกคันเลยใจเย็นครับ
อ่ะตอนนี้พี่ร้านเขามีช่องทางติดตามนะครับ Facebook ร้านเรื่องเยอะ
ใช่ครับ
โอ้โห ร้านเรื่องเยอะ ไปตามมาได้
กดติดตามติดตาม
อืม เรากินกาแฟก่อน
กาแฟ
อ่ะ ขอตัวกินก่อน คนละคันเนี่ย คนละคัน คนละคัน สวยครับ ตรงนี้ก็เป็น Car and Coffee สายแล้ว คุณไม่เขินเหรอ คุณจอดในดงไหนเนี่ย คุณจะถอยไปโดนคันอื่นนะ
ถอยด้วยคันไหนก็ได้ โดนไหนห้ามคันเขียว ถ้าโดนคันเขียวเยอะนะถึงจะขายบ้านขายช่อง
นี่ครับมันอยู่ใน อุ้ยอันนี้นี่โลโก้คุณนี่
อ่าใช่
เอ้ย
ผมชอบผมชอบการ์ตูนตัวนี้
โลโก้ ร้านเรื่องเยอะนะครับ
การ์ตูนตัวนี้เจ๋งชอบผมชอบส่วนตัว
โอ้ย อ่ะ คันนี้ขาย
ใจเย็นแหมได้ผมขายอย่างเดียวเลย
สนใจ inbox
ขอเสพหน่อย
โอ้อันนี้เครื่องดีนะเนี่ยไม่ร้อนเนี่ยความร้อนไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นคันนี้คันนี้คันนี้เดิมๆ
อ๋อ นี่เป็นนี่เป็นตัว manual อยู่เป็นตัวโล นะครับแต่ญี่ปุ่นหมดเลย
ภายในจะออกสีเทาๆฟ้าๆนิดนึงเทาๆ
อ่าฟ้าพวงมาลัยยกยก
เดิมเดิมหมดทุกอย่าง
คือผมบอกเลยว่าใครถ้าถ้าได้ลองขับ อี เอฟ วิสัยทัศน์โคตรดี ขับสบาย
ขับสบาย
ขับลอยๆ
ขับรถรอขำๆแบบรถสไตล์แปดสิบ สไตล์ Honda แปดสิบผมว่าผมว่าโอเคนะผมว่าโอเคผมชอบ
อืม ซื้อไปนี่ราคาไม่ตกนะ
โอ้รถคันนี้รุ่นพี่เขา ชุดใหญ่มาแล้วครับ
restore มาเต็มระบบ
restore มาเต็มแล้วครับ
อ่ามันนี่ครับขนาด
เป็นไงขับ
ยัง อี จี ยังจอดให้อ่ะไปอ่ะ
ได้ขาใหญ่มาเอง ย้อนสอนซะงั้นนิสัย
วันนี้ก็ได้ที่ร้านพาขับเที่ยว คันนี้เป็นเครื่องอะไรพี่
เครื่องคาบิวครับ
เครื่องคาเบล
ใช่ ตรงตรงตรงรุ่นตรงอะไรเลยคันนี้
นี่โชคโชคก็ทำมาแล้วนะ ขายไปนี่คือทรงนี้เลยเหรอ
ตรงนี้เลย
ล้อนี่ด้วยเหรอ
ใช่
โอ้ให้ล้อหมูเก้นด้วย
แต่ยางรู้สึกยางยังไม่ค่อยดี ยางยางฟรีจากบางนา ยางล้อฟรีจากบางนา
<laughs> อยากรู้เลยว่าเก็บมานาน
ยางเก็บมานานครับตุ๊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 บยาง soft เดี๋ยวหายาง standard ใส่ดีกว่า ชอบยาง standard ยกสูงหน่อย
ขับนิ่มๆ นี่มันดูเหมือนเตี้ยนะเนี่ย
เตี้ยเตี้ยนี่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 ก็ถึงเนี่ย
คันนี้โช้คอะไรพี่เซอิน
รถเทกิน
นี่ครับ feel ขับรถ ก็ feel ประมาณนี้แหละ
เสียงเงียบเงียบช่วงล่างเงียบเงียบ
เงียบๆ อืม
แอร์เออโอเค ห้องโดยสารเห็นไหมเสียงเงียบไหม
เงียบนะเนี่ย
เออเพราะว่าเขาเขาเก็บมาค่อนข้างค่อนข้างละเอียด คือ feel ขับแบบ
และและที่สำคัญ
เครื่องเดิม
รถรถดูรถมันเบานะ มันไปนะ
ใช่รถเบารถเบารถเบารถแบบ ความคล่องตัวสูงแล้วแบบ
ที่ญี่ปุ่นชอบใช้รุ่นนี้มาแข่งกัน
body มันเบา รถ รถมีมีเสน่ห์ในตัว
ไฮดรอลิกดี
ใช่ครับ ดีดี คันนี้
มันมาเสพนี่ เงียบนะไม่มีเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักเลยนะ โอ้ผ่านมือพี่ร้านไม่ต้องเนียนทุกคัน
อันนี้รุ่นรุ่นพี่เก็บช่วงล่างกับเครื่องมาหมดแล้ว
อืม พี่ร้านคือมาจัดทรงอีกทีหนึ่ง
ใช่ โซนหน่อย
คิดว่าจะเสพนานไหม
ก็ดูก่อนดูดูขอขอขอ เดี๋ยววน
อ่ะใครสนใจอยากได้หรืออยากจีบก็ไปที่เพจร้านเรื่องเยอะ จีบได้
คันนี้
ถ้าไม่มากพอ
คันนี้ภายในโอเคผมผมถือว่าโอเคนะรถรถปีนี้แล้วภายในสภาพแบบนี้ค่อนข้างเดิม
อ่ะ ทำไมพี่ร้านถึงป้ายยาตัวเองทำไมถึงมาเล่นตัวเนี้ยพี่ร้านบอกหน่อยข้อดีของมัน
คือรุ่นรุ่นนี้ก็เคยเล็งๆมาคือเห็นเห็นชอบแล้วล่ะด้วยด้วยเป็นสามประตูแล้วก็เคย เพื่อนๆก็เล่น ก็เล่นกันมาอยู่นะเพราะว่าด้วยด้วยตอนนี้
อืม
อี จี ไปไปไกลเกิน อะไรอ่ะตัวนี้ได้
อืม
ก็เลยอยาก
แต่อีแต่อีจีมันไปไกลแต่ body มัน
ใช่ใช่ใช่
เยอะนะ
body เยอะก็เลยชอบชอบอย่างนี้แล้วก็เลิก ตรงที่รถคันนี้ทะเบียนทะเบียนทะเบียนตรงกรมศูนย์แล้วก็ แล้วก็ภายในช่วงล่างเขาเก็บมาใหม่หมด
อืม
แล้วก็เครื่องเครื่องเขาคอนใหม่หมดแล้วก็ถือว่าโอเค
ซื้อไปสบายใจ
ใช่ใช่โดยรวมคือเขาเก็บมาแล้วไม่เหนื่อยผมชอบอย่างนี้
ซื้อแบบ complete
ใช่ใช่มัน
มาม่า
มาม่าชอบอยากกินมาม่าอยากกินมาม่ารสมือคนอื่นบ้างกินมาม่ารสตัวเองมาเยอะแล้ว
ไม่งั้นต้องทำอีกปี
ก็โดยรวมโอเคครับผมก็ชอบแบบรถสไตล์อย่างนี้แบบ
อ่า แต่ยังไงคันนี้ผมว่าขายชัวร์แหละจีบเถอะ <laughs> จีบเถอะ inbox ราคาไปเดี๋ยวก็ปล่อยพี่เขาใจดี
เผื่อเผื่อ เผื่อเดี๋ยวเราเก็บจุกจิกหน่อยหนึ่งให้ ให้มันตรงสไตล์ผม
โอ้ยแต่ถ้าเป็นผมเอาผมถามผมเป็นคนซื้อผมก็ happy นะ ไม่รู้จะเก็บอะไรพี่เติมมันอย่างเดียว
เดี๋ยวเปลี่ยนยางเปลี่ยนยางหน่อยเดี๋ยวเป็นยาง
เป็นยางเขาไปซื้อได้ก็ลดให้เขาไป
เปลี่ยนยางเดิม standard หน่อยยาง soft ผมว่าไม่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 ชอบ
โอ้ยติดนี่เตี้ยนะเนี่ย
เตี้ยเตี้ย
เตี้ยมากว่าพี่ต้องเอาขึ้นหน่อยนี่ขนาด
เตี้ย โอ้โห
หลุมเล็กๆนะเนี่ย
พอสูงมาก รถทรงทรงไม่สวย
ทรงไม่สวย
ทรงมันเหมือนแบนๆเตารีด
โอ้โหโดน
พอพอเนี่ย โอ้ตอนแรกมานี่เตี้ยกว่านี้เยอะ
เหรอ
อันนี้สูงกว่ามานี่สูงขึ้นมาสองนิ้ววะตอนแรกอะโอ้ตั้งแต่ลูก
ขับไปได้ไงวะ
ไม่รู้โอ้โห
ปักเลย
โอ้เตี้ยกว่านี้เยอะอันนี้ยกสูงมาก
โอเคนี่ก็อยู่ใน
เตี้ยเตี้ยท่อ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 ห้อย
นี่ มีเขาแบบมีคุณมาผิดงานเนี่ย
ไปปิดงาน
โอเคงั้นเดี๋ยวฝากพี่ร้านส่งผมแล้วกันแล้วเราเจอกัน
ได้เลยครับ
ขอบคุณพี่ร้านมากครับวันนี้กลับบ้านแล้ว
ไว้ติดตามเพจ
ร้านเรื่องเยอะ
เยอะ
โอเคสนุกมาก
เดี๋ยวหน่อยมีรถเจ๋งๆดีๆมานำเสนออีก
อ่ะคันนี้ขายนะเดี๋ยวผมถ่ายดูตอนไป โอเค บ๊ายบายพี่ร้านเจอกัน มาละ โอ้เตี้ย แล้วก็กลับบ้านดีกว่าคราวนี้